ขอกราบสวัสดีนะครับผมพบ กันในช่องหาทำไปเรื่อยๆ โดยกระผมเซียนโป้นะครับผม วันนี้ก็พามาเลาะหาส่องปูนานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับผม มาส่องหาปูนานะครับผม มาเลยเลยครับผม เจอแล้วครับผม ปูนา ปูนา นี่นะครับผม ปูนา ปูนานะครับผม มาชมผลงานเลยครับผม ค่ำคืนนี้จับมาได้สักพักแล้วนะครับผม พามาชม บรรยากาศครับผม ส่องปูนา ยามค่ำคืนครับผม เวลาสามทุ่มนะครับผมวันนี้ออกมาสามทุ่ม แต่ยังพอได้กินอยู่ครับผม ดูครับผม ปูนา นี่นะครับผม ปูนา ปูนา นี่นะครับผม ปูนา พอได้อยู่ครับผมคืนนี้ ใส่ครับผมใส่ ใส่ครับผม หมักมาให้ ชมอีกสักตัวครับผม จับปูนาด้วยกันนะครับผม ปูนา มาจับปูดำ นี่นะครับเจออีกตัวแล้วครับผม ตัวแล้วเจออีกตัวแล้วครับผมปูนา ปั๊บโอ้ยอุ้ยหลุด จับตัวนี้ครับผมไทยครับผม นี่นะครับผม โอ้โห ปูนา จับปูนาครับผม ไปเรื่อยๆครับผม ส่องมาได้สักพักก็จะกลับบ้านแล้วนะครับผม พอดีได้ประมาณสักสามกิโลครับผม สามกิโล อีกสักตัวนะครับผม เยอะครับผม หายหมดเลย นี่นะครับผม จืดดือ ปูนากล้ามไม่มีครับผม กล้ามไม่มีเลยตัวเมียครับผมตัวนี้ กล้ามไม่มีครับผมปล่อยครับผมกล้ามไม่มี ปล่อยแล้วครับผม กับผมเซียนโป้นะครับผม ฝากผลงานน้อยนิดด้วยนะครับผม วันนี้ได้ถือโอกาสครับผม พามาจับปูนาเช่นเคยครับผม ก็ยังพอได้กินได้ขายครับผม โลละสี่สิบบาทครับผม โลละสี่สิบบาท สามโลกิโลร้อยครับผม ก็ยังพอได้ค่าขนมครับผมนี่นะครับผม อีกตัวหนึ่งครับผมนี่นะครับผม นี่ปูจ๋าปูจ๋า มาก็ให้ นี่นะครับผม นี่ตัวใหญ่ๆครับผมตัวเมียครับผมตัวนี้ ปูนาครับผม หมามันหมานครับผม นี่นะครับ ได้อีกแล้ว ยังไงกับผมเซียนโป้ก็ฝากผลงานน้อยๆนิดด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม กับผมเซียนโป้ ขอขอบพระคุณนะครับผมกลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ